ตัวนี้มีภาวะที่เกิดเนื้อตายที่ลิ้นบ่อยๆนะครับจะมีการติดเชื้อร่วมด้วยเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีสีเหลืองๆเกิดขึ้นทั้งที่โคนลิ้นนะครับ2ตำแหน่งนะครับตรงโคนลิ้นจริงๆถ้าซูมเข้ามาจะเห็น นะครับเดี๋ยวนะครับ จะดื้อหน่อยละเนี่ยเราจะเห็นที่โคนลิ้นนะฮะเห็นใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างลิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำความสะอาดดูก่อนนะครับ ว่าเอาหนองออกมาได้แค่ไหนเนาะ
ยาฮูนิดนึงนะ
โอเค
อาการเกิดเนื้อตายที่ลิ้นแบบนี้ค่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้สงสัยได้2อย่างนะครับกับการจากการติดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็อีกอันนึงก็คืออาจจะมีเขาเรียก papillomatosis ก็คือเกิดจากเชื้อเฮอร์ปีเหมือนคนเป็นเริมอย่างนั้นนะครับ ครับผมเพราะตัวนี้เป็นในรอบปีหนึ่งก็จะมี อย่างน้อย2ครั้งทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยน
อืม
ที่เราเจอบ่อยๆนะครับ
ค่ะ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของแบบว่า คือชีวิตปกติของเขาที่สามารถเกิดได้
ใช่ในธรรมชาติก็เกิดได้นะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราได้หนองออกมา
โอ้
นะครับเป็นหนองเลยเป็นก้อนหนองเลยกรณีนี้คือการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียก็ทำให้เกิดฝีหนองได้ แม้กระทั่งในช่องปากนะครับ เลือดออกเยอะไหม
อืม
น้องยาฮูเคยมารักษากับคุณหมอไหมคะ
เคยครับก็ปีที่ผ่านมาก็น่าจะรอบเดียวแต่วันนี้ก็เป็นขึ้นมาอีกนะครับ
ยาฮู
โอเค
ใต้ลิ้น
ได้ลิ้นนะเยอะ
อืม
เดี๋ยวพี่ลองดูถ้าเคลียร์ไม่ได้กินยาก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บมากเดี๋ยวไม่กินอาหาร
ยาฮูนิดนึง
นี่ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับก็อาจจะเก็บก้อนหนองเท่าที่เราเก็บได้นะครับเพราะถ้าในบางกรณีเนี่ย ถ้าเก็บก้อนหนองเยอะก็จะมีการเสียเลือดแล้วก็เจ็บช่องปากเหมือนเราเป็นแผลที่ปากอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้เลือดแล้วเห็นไหม
อืมเลือดออก
เดี๋ยวพอเราก่อน ก็จะใส่ยาเข้าไปในช่องปากก่อน้เนาะ
โอ เลือดออกเลย
อันนี้มาเดี๋ยวใส่ยาให้เรียบร้อยก่อน โทษนะครับ
อืม อืม
ข้างล่าง
ไม่ได้
ได้เดี๋ยวเอง
อืม
อย่างอันเนี้ยการที่น้องไม่อ้าปากอะค่ะ
ครับ
กับการที่อย่างเงี้ยคือเรารักษาโดยที่ยังไม่ได้ดมยา
ใช่ครับ
ถ้าดมยามันจะต่างกันไหมคะกับ
ในกรณีที่ดมยาก็จะจัดการในช่องปากได้ง่ายกว่านะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องดูว่า1สัตว์ได้งดอาหารมาหรือเปล่านะครับ2เลยคือถ้าเราให้ยาปฏิชีวนะแล้วหลังจากนั้นคือเขาตอบสนองดี จุดทั้งหมดนี้ก็จะยุบลงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแผลก็จะเริ่มมีการรักษาตัวเองนะครับก็จะยุบบวมยุบอักเสบแล้วก็หนองก็หมดไป นะครับอาจจะต้องนัดมาอีกหนึ่งรอบหลังจากการได้ยาปฏิชีวนะเพื่อจะตรวจเช็คช่องปากอีกทีว่าหนองลดลงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าบางส่วนที่จะต้องเก็บออกนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเงี้ยคือเรายังไม่รู้ว่าได้งดอาหารมาหรือเปล่าครั้งหน้าถ้าจะแนะนำก็คือ
ครับ ก็จะแนะนำเจ้าของว่างดอาหารมาก่อนอย่างน้อย6ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นอยู่หลายจุดนะครับก็คือ กระพุ้งแก้มนะครับโคนลิ้นนะครับกระพุ้งแก้มนี้ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับก็จริงๆเกิดขึ้นได้ทุกกรณี ในสัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกไม่ว่าจะเป็นไก่ที่แบบเราอยู่ใกล้ๆเราก็เป็นได้นะครับ ก็อย่างไก่ตัวก่อนที่มีการรักษาก็ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค
ไปชั่งน้ำหนัก
ไปชั่งน้ำหนักเลย พอเจ็บแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้เราไปยุ่งบริเวณปากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ เวลาเกิดฝีคล้ายๆกับในมนุษย์นะครับถ้าเราเป็นแผลในกระพุ้งแก้มหรือลิ้นแน่นอนความเจ็บปวดเกิดขึ้นแต่ในสัตว์เขายังทนมากกว่ามนุษย์นะครับเขาก็ยังกินอาหารได้แต่เพียงแต่ว่าอาจจะขัดหรือว่าใช้ปากใช้ลิ้นเขาไม่ได้สะดวก ครับผม โอเคโอเคโอเค้
เสร็จแล วค่ะ
ครับในกรณีนก AFRICAN Grey ครับก็ที่เราเจอแผลในช่องปากแล้วก็มีร่วมกับมีก้อนหนองบางส่วนนะครับโดยเฉพาะที่กระพุ้งแก้มแล้วก็โคนลิ้น อันนี้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับเราเจอได้บ่อยๆในกรณีที่สัตว์บางตัวมีเชื้อเฮอร์ปีไวรัสด้วยแต่ว่าไอตัวเฮอร์ปีในนกนี่ก็ไม่ได้ก่อโรคอะไรในมนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือเป็นการ supportive treatment ก็คือเป็นการรักษาแบบประคับประคองอาการนะครับถ้ามีการอักเสบก็ให้ยาลดอักเสบนะครับถ้ามีการติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดฝีหนองเราก็มีการให้ยาปฏิชีวนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดมา follow เพื่อจบฝีหนองในช่องปากให้หมดนะทุกจุดนะครับพอหมดทุกจุดแล้วก็อาจจะกินยาต่อเนื่องไปอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับก็จะช่วยให้หายจากอาการนี้ได้ครับผม